สวีทไม่เกรงใจใคร ส่องโมเมนต์หวาน ห้า คู่รักดารา ในงานบอลช่อง สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บอกเลยว่าแต่ละคู่นั้นหวานกันหนักมาก ทำเอางานบอลที่ร้อนระอุเย็นฉ่ำราวกับโลกนั้นกลายเป็นสีชมพูกันเลยทีเดียว แต่งานนี้จะมีคู่ไหนกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ คู่ที่หนึ่ง มาริโอและจันจิ คู่รักมาราธอนที่คบหากันมานานเกือบสิบปี แต่ความหวานของคู่นี้ไม่มีลดลงเลยล่ะค่ะ อย่างในช่วงงานบอลประจำปีของช่องสามที่ผ่านมา พระเอกหนุ่มมาริโอเมาเลอร์ที่เป็นนักแสดงในสังกัดก็ได้ร่วมกิจกรรมดังกล่าวด้วย โดยมีแฟนสาวอย่างสาวจันจิจันจิราที่ไปให้กำลังใจติดขอบสนาม แถมยังได้ลงมาถ่ายรูปกับแฟนหนุ่มสุดหล่อแบบแนบชิด ใครเห็นแล้วก็ต่างพากันอมยิ้มไม่น้อย เพราะคู่นี้นั้นถือได้ว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากๆอีกหนึ่งคู่ของวงการเลยนั่นเอง คู่ที่สอง อาเล็กและโบ คู่นี้ตั้งแต่เปิดตัวคบหากันก็หวานกันมาตลอดจริงๆ สำหรับพระเอกหนุ่มอาเล็กธีรเดชและนางเอกสาวร่วมช่องโบเมลดา ที่สานสัมพันธ์กันมาได้สองปีกว่าแล้ว แถมช่วงนี้ก็ยังคลั่งรักกันสุดๆ จนหลายคนนั้นแอบส่งโมเมนต์ในช่วงงานบอลที่ผ่านมา โดยเป็นคลิปจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้เผยช็อต skinship แบบละมุนละไมของหนุ่มอาเล็กที่เอามือจับแก้มของสาวโบ บอกเลยว่าดูอบอุ่นสุดๆ ขนาดคนในคลิปที่ยืนอยู่ไกลๆยังออกอาการเขินแทนเลยทีเดียว แถมช่วงโชว์เปิดงานที่สาวโบขึ้นเต้นบนรถแห่กับหนุ่มหมากปริน ก็มีหนุ่มอเล็กที่คอยเชียร์ให้กำลังใจอยู่ข้างสนามอีกด้วย เรียกได้ว่าคู่นี้นั้นเขาน่ารักกันมากจริงๆ คู่ที่สาม ณเดชน์และยายา มีโมเมนต์หวานออกมาให้ได้เห็นกันอยู่ทุกปี สำหรับคู่รัก เอ็น วาย อย่างณเดชน์คุกิมิยะและยายาอุรัสยา ที่งานบอลปีนี้ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักที่เราแฟนคลับแอบเห็นและถ่ายมาแชร์กัน โดยเป็นช็อตที่สาวยายาเดินมาให้กำลังใจแฟนหนุ่มข้างสนามฟุตบอล มีการพูดคุยกันเล็กน้อยก่อนที่เธอนั้นจะเดินจากไป แต่จังหวะนั้นเองหนุ่มณเดชน์ก็เข้าไปจุ๊บที่ไหล่ของสาวยายา แม้ว่าจะมีสายตาจับจ้องอยู่มากมาย แต่ก็ต้านทานคนคลั่งรักไม่ไหวจริงๆ ทำเอากรี๊ดแตกกันทั้งคนถ่ายและบรรดาชาวโซเชียลที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่น เรียกได้ว่าหวานกันขนาดนี้ก็ต้องมีข่าวดีเร็วๆแล้วล่ะค่ะ คู่ที่สี่ หมากและคิมเบอรี่ เปลี่ยนสถานะมาเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงกันเป็นที่เรียบร้อย สำหรับคู่พระนางหมากปรินและคิมเบอรี่แอมโบเทมัส ที่ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเผยเรื่องแต่งงานคร่าวๆว่าเป็นช่วงปลายปีนี้ แต่ก่อนจะได้เห็นโมเมนต์ซึ้งๆในพิธีแต่งงาน ก็แอบมีโมเมนต์น่ารักๆในงานบอลมาเสิร์ฟให้ฟินกันก่อน โดยเป็นช่วงที่ทั้งคู่เต้นโชว์เปิดงาน และช็อตเด็ดยืนจับมือกัน แถมช่วงยิงลูกโทษหนุ่มบอยปกรณ์ก็ยังแซวให้หนุ่มหมากนั้นฝากอะไรถึงว่าที่ภรรยาสักหน่อย โดยหนุ่มหมากก็ได้กล่าวมาว่ารักที่สุดเลยนะทำเอาคนที่ไปร่วมงานนั้นกรี๊ดสนั่นฮอเรียกได้ว่าหวานจนไม่เหมือนไปดูงานบอลแต่เหมือนไปร่วมงานแต่งกันเลยทีเดียว คู่ที่ห้า นายและใบเฟิร์น แม้จะยังไม่ใช่สถานะแฟน แต่ก็หวานออกสื่อให้เห็นจนอิจฉาตาร้อนกันเป็นแถวๆ สำหรับคู่พระนางนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมชนก ที่ฝ่ายชายนั้นเป็นนักแสดงสังกัดช่องสาม และมีรายชื่อเป็นนักเตะลงสนามในปีนี้ด้วย แต่แม้ตัวจะห่างไกล แต่หัวใจอยู่ใกล้กันสุดๆ เพราะต่อให้สาวใบเฟิร์นไม่ได้มาเชียร์ติดขอบสนาม แต่ก็ดูถ่ายทอดสดแบบใกล้ชิดติดจอ โพสต์รูปหนุ่มนายณภัทรลงสตอรี่หวานๆส่งกำลังใจให้แบบเต็มเปี่ยม เล่นเอาผู้จัดการของนางเอกสาวนั้นถึงกับต้องแซวแล้วแบบนี้แฟนๆจะไม่ให้ฟินยังไงไหว ถึงขนาดออกมาเชียร์ให้ฝ่ายชายจีบติดไวๆกันเลยล่ะค่ะ